สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันก็มีเมนูดีๆมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้มาชวนผัดผักบุ้งใส่กะปิกันค่ะ หรือผักบุ้งคั่วเคยนะคะ เป็นเมนูที่หาทานยากเหมือนกันนะคะ ไปตามร้านข้าวแกงก็ไม่มีนะเมนูแบบนี้ วันนี้ไปดูกันค่ะ ผัดทานกันง่ายๆ วัตถุดิบน้อยมากแล้วก็ เรียกว่าถูกมากนะคะ แต่อร่อยระดับภัตตาคารกันเลย มาดูกันค่ะ ในส่วนของผักบุ้งนะคะ ติ้งจะใช้เป็นผักบุ้งแก้วหรือผักบุ้งไทยนะคะ ลำใหญ่เหมือนที่ใส่ในเย็นตาโฟทานกันนะคะ เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยว เหมือนกันค่ะ แต่เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ใหญ่ไปก็จะทำให้เหนียวเหนียวเกินไปนะคะ ลำเขาเหนียวเกินไป ก็เลือกขนาดพอดีพอดี วันนี้ได้ผักบุ้งสวยมากค่ะ ถามว่าผักบุ้งจีนสามารถเอามาผัดได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ แต่ความอร่อยเนี่ยแตกต่างกันเยอะ เพราะผักบุ้งจีนเนี่ยจะเหมาะกับผัดไฟแดงร้อนๆ รีบผัดแล้วก็ยกขึ้น ก็จะได้ความอร่อย แต่นี่คือผักบุ้งคั่วเคยหรือผักบุ้งผัดกะปิ ก็ต้องใช้เวลาการผัดนิดนึง ผัดให้เขาแห้งๆ ยิ่งจะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ผักบุ้งของเราพร้อมแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันค่ะ ถ้ารักการทำอาหารชอบการทำอาหารแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ กด Subscribe กดติดตามติ้งไว้นะคะ กินกับติ้งจะนำเมนูง่ายๆ เมนูดีๆ แล้วก็แปลกใหม่มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ